สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดเรื่องงานลบกันนะคะ ทำความเข้าใจเรื่องการลบกันก่อนนะว่าตอนเราสัก เราใช้เครื่องสักตัวที่มันเป็นแบบนี้ อันนี้คือเครื่องสักคิ้วนะคะ สักสีพวกนี้ลงไปในผิวเรา กว่าจะติดต้องใช้เวลาเราต้องทนเจ็บขนาดไหนกว่าจะติด ถ้าสักเบาไปสีก็ไม่ติดถูกไหมคะ อันนี้คือ สีสักคิ้ว อันนี้ก็คือสีฝุ่นๆก็ต้องใช้เครื่องดิจิตอลนะคะ การลบก็เหมือนกัน ถ้าใครบอกว่าทาแล้วออกมันจะเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการสักคือเอาเข็มจุ่มสีแล้วสักลงไปในเนื้อเราแบบนี้ การลบก็เหมือนกันนะคะทำไมอาจารย์เลบอกว่าไม่ขายกับบุคคลทั่วไป เพราะว่าต้องใช้เครื่องนี่ค่ะ เครื่องที่ต้องใช้ลบ ก็คือผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เลเนี่ยคือมีตัวจับสีก็คือต้องผลักตัวยานี้ลงไปแก้กันนะคะ โดยการที่สักตัวยาลงไปจับสีในจุดที่มีสี และต้องเป็นเครื่องสักคิ้วที่เป็นดิจิตอลเท่านั้น เครื่องสักตัวไม่สามารถ ลบแล้วจะออกนะคะ เพราะอะไร เพราะเครื่องสักตัวแรงกว่าเครื่องสักคิ้ว แล้วเครื่องสักคิ้วก็คือตัวนี้ แล้วเข็มเราก็จะสั้นมาก ฟิลลบก็แค่ ลบไปที่จุดที่เราสักมา กอตัวยาลงไปที่เดิมซ้ำไปซ้ำมา1เซนเนี่ยประมาณ100รอบนะคะ คิดดูสิว่าถ้าเรากดหรือเครื่องสักตัวแรงๆเนี่ยผิวมันจะแหกมันจะเลือดยังไง ห้ามลบมีหลุม ห้ามลบเป็นแผล ห้ามลบเลือดออก ทุกเวลาลบเลือดออกมันก็คือผลักตัวยาออกมา เหมือนการสักเหมือนกันเวลาสักแล้วมีเลือดออกอ่ะก็คือสีจะไม่สวย หรือสักคิ้วแล้วเลือดออก หลังลอกสีก็จะไม่สวย ไม่เหมือนกับตอนที่สัก หรือตอนที่ยังไม่สะเก็ดยังไม่หลุด เหมือนกันค่ะหลักการเดียวกันก็คือมันจะเลือดมันจะผลัก มันจะดันสีและดันตัวยาออกนะคะ ของเราก็คือ ลบ ตัวยาตัวนี้ค่ะสักลงไปและต้องเป็นเครื่องดิจิตอลรุ่นนี้ และต้องเข็มแบนเท่านั้นทำไมถึงบอกว่าไม่จำหน่ายกับบุคคลทั่วไป เพราะบุคคลทั่วไปไม่ได้เป็นช่าง อันนี้สำหรับช่างสำหรับคนที่มาเรียนลบ หรือว่า คนที่มีรอยสักใหญ่ๆ แล้วอยากจะลบเอง เพราะว่าไปลบร้านเนี่ยค่อนข้างราคาสูง ก็มาเรียนลบค่ะ จะได้ลบถูกลบเป็นก็ต้องซื้อเครื่องสักนะคะ มันต้องคู่กันค่ะ การสักก็คือการเอาเข็มลงเอาสีลงไปในเนื้อเรา การลบก็ต้องเอาผลิตภัณฑ์ลบลงไปในผิวเราเหมือนกัน ถ้าทาแล้วออกมันคือน้ำกรดนะคะ สิ่งที่จะได้คือแผลนูน แล้วก็ผิวแค่ ถลอกหลุดหนังเราหลุดไปแค่นั้น แต่สีที่อยู่ลึกมันไม่มีทางออกค่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าทาแล้วออกนั่นคือน้ำกรดนะคะจำไว้เลย ใครที่บอกล้างสีน้ำใสๆออกจำไว้ยังไม่ออกนะคะ อันนี้คือบอกไว้เลยว่าจะได้แผลนูนกลับมาเลยนะคะ และ